อายุยืนหมื่นปีด้วยเห็ดหลินจือ
เห็ดหลินจือเป็นยาจีน จัดเป็นสมุนไพรชั้นสูง ที่ทั่วโลกนิยมใช้ในการบำบัดโรค และบำรุงรักษามานานกว่า สองพัน ปี นับตั้งแต่สมัยจักรพรรดิจินซีฮ่องเต้เป็นต้นมา เห็ดหลินจือเป็นของหายาก มีคุณค่าในทางสมุนไพรจีน และได้บันทึกไว้ในคัมภีร์โบราณ เสินหน่งเปิ่นเฉาซึ่งเป็นตำราเก่าแก่ที่สุดของจีน และมีคนนับถือมากที่สุดได้กล่าวไว้ว่า เห็ดหลินจือเป็นเทพเจ้าแห่งชีวิต มีพลังมหัศจรรย์ ใช้เป็นยาอายุวัฒนะ ในการยืดอายุออกไปให้ยืนยาว ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง และยังสามารถรักษาโรคต่างๆได้มากมาย ปัจจุบันหลายประเทศได้ศึกษาค้นคว้าและตื่นตัวเรื่องเห็ดหลินจือกันมาก เช่น จีนไต้หวัน ญี่ปุ่น สิงคโปร์ เกาหลี มาเลเซีย เวียดนาม อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ และอีกหลายประเทศในทวีปยุโรป ทวีปอเมริกา ประชาชนหลายล้านคนในโลก ได้หันมาใช้เห็ดหลินจือรักษาโรคต่างๆ ควบคู่กับแพทย์แผนปัจจุบัน เห็ดหลินจือนี้มีชื่อเรียกมากมาย คำว่าหลินจือเป็นภาษาจีน แปลว่าความมหัศจรรย์ในด้านยาอายุวัฒนะ สำหรับในประเทศไทย นักวิชาการบางท่านได้ตั้งชื่อไว้ว่าเห็ดหมื่นปี ซึ่งจะเห็นได้ว่าทั้งหมดล้วนแล้วแสดงถึงความมหัศจรรย์และศักยภาพของเห็ดหลินจือนั่นเอง เห็ดหลินจือได้ถูกบันทึกไว้ว่าขึ้นอยู่ตามธรรมชาติมากกว่า หนึ่งร้อย สายพันธุ์ โดยมีอยู่ที่ประเทศจีนมากที่สุด และสำหรับสายพันธุ์ที่มีสรรพคุณทางยาดีที่สุดก็คือ เห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดง เพราะมีสารโพลีแซคคาไรด์มากที่สุด เห็ดหลินจือถูกจัดให้เป็นสมุนไพรในอันดับหนึ่ง ที่ได้รับความสนใจจากนักวิทยาศาสตร์หลายประเทศ ได้ทำการวิจัย ตรวจสอบองค์ประกอบทางเคมี ทางชีวภาพ และเภสัชวิทยาสมัยใหม่ พบว่าเห็ดหลินจือให้คุณค่าทางโภชนาการที่สูง มีสารออกฤทธิ์ และมีสรรพคุณทางยามากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ชนิด ที่ใช้รักษาโรคต่างๆ ได้อย่างกว้างขวาง เช่น โรคมะเร็ง โรคหัวใจ โรคเบาหวาน โรคตับ โรคไขมันในเลือดสูง โรคความดันโลหิตสูง โรคภูมิแพ้ ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกาย ซึ่งสารดังกล่าวในเห็ดหลินจือ สามารถจำแนกได้ดังนี้ หนึ่ง กลุ่มสารโพลีแซคคาไรด์ สอง กลุ่มสารไตรเทอร์ปินอยด์ชนิดขม สาม กลุ่มสารนิวคลีโอไทด์ สี่ สารเยอร์เมเนียม ห้า เออร์กอสเตอรอล หก สารอะเดโนซีน เจ็ด เอนไซม์ แปด เกลือแร่และวิตามิน หนึ่ง กลุ่มสารโพลีแซคคาไรด์สรรพคุณมีฤทธิ์ต้านมะเร็ง ช่วยเพิ่มแรงบีบตัวของกล้ามเนื้อหัวใจ เพิ่มภูมิคุ้มกันและภูมิต้านทานในร่างกาย มีฤทธิ์สำคัญในการต้านมะเร็ง ลดการอักเสบ ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ต่อต้านสารแพ้ ต่อต้านเชื้อไวรัส งูสวัดและเชื้อ เอช ไอ วี ลดภาวะแทรกซ้อนจากการใช้เคมีบำบัด และรังสีบำบัดในผู้ป่วยโรคมะเร็ง สำหรับสารที่มีสรรพคุณทางยา คือกาโนเดอแลน และสารเบต้าดีกลูแคน ช่วยกระตุ้นการทำงานของเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิด B เซลล์และ T เซลล์ ทำให้เกิดการเพิ่มขึ้นของสารอิมมูโนโกลบูลิน สารอินเตอร์ลิวคิน ซึ่งเป็นสารสำคัญของระบบภูมิคุ้มกัน นอกจากนี้กลุ่มสารโพลีแซคคาไรด์ยังต่อต้านออกซิเดชันและกำจัดอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นคุณสมบัติหนึ่งที่สำคัญของเห็ดหลินจือ ที่สามารถกำจัดอนุมูลอิสระไฮดรอกซิล และอนุมูลอิสระซูเปอร์ออกไซด์ จากการวิจัยสารสกัดจากเห็ดหลินจือ โดยสถาบันวิจัยโครงสร้างสารแห่งชาติประเทศจีน ที่มณฑลฟูโจว พบว่าเห็ดหลินจือมีโปรตีนที่จัดว่าเป็นโปรตีนชนิดสมบูรณ์ ได้มาตรฐานที่กำหนดโดยองค์การอาหารและเกษตรกร และองค์การอนามัยโลกแห่งสหประชาชาติ พบว่าโปรตีนชนิดสมบูรณ์ เช่น ไอโซลิวซีน ลิวซีน ไลซีน เมไทโอนีน ฟิเนลอะลานีน ทรีโอนีน ทริปโตแฟน และวารี รวมถึงฮิสพีดีน ซึ่งเป็นกรดอะมิโนชนิดที่จำเป็นในเด็ก ก็ยังตรวจพบในเห็ดหลินจือ สอง กลุ่มสารไตเทอร์ปินอยด์ชนิดขม เป็นสารสำคัญทางยาที่มีความแตกต่างกันกว่า หนึ่งร้อย ชนิด ใช้รักษาโรคภูมิแพ้ โรคความดันโลหิตสูง โรคไขมันในเส้นเลือดสูง ป้องกันตับ ยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งในตับ และช่วยต่อต้านสารที่มีพิษต่อตับ สารที่มีส่วนสำคัญในการรักษาโรคคือ กรดกาโนเดริก และกรดลูซิเดนิก ปัจจุบันมีการจดสิทธิบัตรสารไตเทอร์ปินอยด์ fraction ของเห็ดหลินจือ โดยมีข้อบ่งชี้ใช้เป็นยาลดความดันโลหิต และยังมีการจดสิทธิบัตรสารกาโนโดสเตอโรน เป็นยาเม็ด ห้า มิลลิกรัม โดยมีข้อบ่งชี้ใช้กระตุ้นการทำงานของตับ เนื่องจากเป็นสารที่มีฤทธิ์ในการลดสารที่เป็นพิษต่อตับ ในประเทศเกาหลีใช้เป็นยาบำรุงตับโดยเฉพาะในกลุ่มคนที่เป็นโรคตับแข็ง ตับอักเสบ และใช้บำรุงตับในพวกที่ชอบดื่มสุรา สาม กลุ่มสารนิวคลีโอไทด์มีสรรพคุณรักษาโรคหัวใจ ป้องกันการอุดตันในเส้นเลือดจากลิ่มเลือด และช่วยลดอัตราการเกิดโรคอัมพฤกษ์อัมพาตลงได้ กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดในหัวใจ ลดแรงต้านทานในผนังเส้นเลือดของหัวใจ และลดการใช้ออกซิเจนของกล้ามเนื้อหัวใจ เพิ่มความคงทนต่อภาวะการขาดออกซิเจนได้เป็นเวลานาน สี่ สารเยอร์มาเนียม เป็นสารที่มีสรรพคุณส่งเสริมระบบการทำงานของร่างกายให้แข็งแรง กำจัดพิษและสิ่งแปลกปลอมต่างๆ มีการศึกษาใช้ร่วมกับยาแผนปัจจุบันเพื่อกำจัดพิษและลดอาการไม่พึงประสงค์จากยารักษามะเร็งได้ ห้า เออร์โกสเตอรอล ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกและฟัน ใช้ป้องกันโรคกระดูก และรักษาในผู้ป่วยโรคกระดูก โดยเฉพาะผู้ป่วยที่อยู่ในวัยทอง สำหรับสารสำคัญที่ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกและฟัน คือ โปรวิตามิน ดี สอง ร่างกายสามารถเก็บสะสมไว้ใต้ผิวหนัง เมื่อได้รับแสงอัลตราไวโอเลตจากแสงแดด ก็จะสังเคราะห์เป็นวิตามิน ดี สอง เพื่อช่วยในการดูดซึมของแคลเซียม ฟอสฟอรัสในลำไส้ หก สารอะเดโนซีน อะเดโนซีนเป็นสารที่มีโครงสร้างคล้าย อาร์ เอ็น เอ หรือ ดี เอ็น เอ ของเซลล์ร่างกาย เราเชื่อว่าอะเดโนซีนสามารถเข้าไปในเซลล์ที่ผิดปกติของร่างกาย และช่วยควบคุมไม่ให้เซลล์เปลี่ยนแปลงไปในทางที่เลวลง หรือพาเรากลายเป็นเซลล์เนื้องอก อะเดโนซีนยังเป็นสารตั้งต้นในการสร้างพลังงานของเซลล์ที่เรียกว่า เอ ที พี ฉะนั้นอะเดโนซีนจึงให้พลังงานแก่เซลล์ แก่เนื้อเยื่อ แก่อวัยวะ และแก่ร่างกายตามลำดับ ผลทางคลินิกที่พบคืออะเดโนซีนยับยั้งการจับตัวของเกล็ดเลือดในผู้ที่เป็นโรคหัวใจหรือความดันสูง โดยปกติแล้วเกล็ดเลือดทำหน้าที่ช่วยไม่ให้เลือดไหลเมื่อมีบาดแผล แต่ถ้าเกล็ดเลือดไปแข็งตัวผิดที่ เช่น แข็งตัวเกาะภายในผนังหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจ ไปเลี้ยงสมอง ทางเดินเลือดก็จะเล็กลง ไม่สามารถนำเลือดไปเลี้ยงสมองได้ ผลก็คือหัวใจขาดเลือดจนเสียชีวิต หรือสมองขาดเลือด ขาดออกซิเจน เป็นลมหมดสติ จนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต หรือเสียชีวิตได้ อะเดโนซีนมีผลลดการอุดตันของเลือดในหลอดเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพ การป้องกันการอุดตันของเกล็ดเลือด ต้องป้องกันเสียแต่เนิ่นๆ ในผู้ที่มีปัจจัยเสี่ยง เช่น หัวใจขาดเลือด ความดันสูง เบาหวาน ไตเสื่อม อะเดโนซีนยังมีฤทธิ์ในการคลายกล้ามเนื้อ และบรรเทาอาการปวดโดยเฉพาะไมเกรนที่มีผลมาจากความเครียด เจ็ด เอนไซม์ นิยามง่ายๆคือน้ำย่อย เช่น น้ำย่อยอาหาร แต่ในระดับเซลล์ เอนไซม์คือสารอาหารที่ร่างกายสร้างขึ้นมา เพื่อเร่งปฏิกิริยาเคมีจำเป็นบางประการ เช่น กระบวนการทำลายสารพิษในตับ กระบวนการชะลอความแก่ ขบวนการทำงานของหัวใจ ตับ ต้องใช้เอนไซม์กลูตาไทโอนเปอร์ออกไซด์เพื่อขจัดสารพิษในร่างกาย ใช้เอนไซม์ซูเปอร์ออกไซด์ดิมิวเทสเพื่อชะลอความแก่และลดความเป็นโรคเสื่อม เอนไซม์ตัวนี้เป็นที่ยอมรับว่าชะลอแก่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งในเห็ดหลินจือก็มีเอนไซม์เหล่านี้ในปริมาณที่สมดุล แปด เกลือแร่และวิตามิน สำหรับส่วนประกอบของเกลือแร่ พบว่าเห็ดหลินจือมีเกลือแร่อยู่หลายชนิด ได้แก่ แคลเซียม แมกนีเซียม โซเดียม โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส สังกะสี ทองแดง เหล็ก นิกเกิล โคบอลต์ โครเมียม โมลิบดีนัม ลิเธียม เยอรมเนียม ซิเรเนียม สตรอนเทียม ติตาเนียม โบรอน อยู่ในระดับที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ในส่วนขององค์ประกอบที่เป็นวิตามิน ก็มีนักวิทยาศาสตร์ทั้งจีนและญี่ปุ่น ทำการวิจัยพบว่าในเห็ดหลินจือมีวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี หก วิตามินดี โคลีน ไนอาซีน และอินโนซิทอลเป็นต้น เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าเห็ดหลินจือนอกจากจะมีสารสำคัญทางเภสัชศาสตร์ที่แสดงฤทธิ์เป็นยาแล้ว ภายในเห็ดหลินจือยังมีสารสำคัญที่มีคุณค่าทางโภชนาการไม่แตกต่างไปจากผลิตภัณฑ์พวกวิตามินรวม หรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีวางจำหน่ายอยู่ทั่วไป ตรงจุดนี้ทำให้เห็ดหลินจือได้รับการยอมรับจากนักวิจัยทั่วโลกว่าเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์มีประสิทธิภาพที่สุด เห็ดหลินจือมีสรรพคุณออกฤทธิ์ต่อ สิบเอ็ด ระบบในร่างกาย คือ ส่วนศีรษะได้แก่ ระบบประสาทและสมอง เห็ดหลินจือช่วยเพิ่มออกซิเจนในเซลล์สมอง เซลล์สมองจะสมบูรณ์มากขึ้น ทำให้ความเครียดลดลง และตัวยาในเห็ดหลินจือยังมีสารลดความเครียดในสมองอีกด้วย ระบบหายใจ จมูก หรือโพรงจมูกที่มีการอักเสบหรือไซนัส ตัวยาในเห็ดหลินจือช่วยต้านการอักเสบ ทำให้แผลอักเสบต่างๆ ค่อยๆหายไป ระบบเผาผลาญอาหาร หรือระบบทางเดินอาหาร เป็นระบบหลักที่เป็นสาเหตุของความผิดปกติในร่างกาย ซึ่งเชื่อมโยงไปถึงทั้งหมด ถ้าระบบนี้บกพร่อง ร่างกายจะไม่ได้รับพลังงาน หรือสารอาหารสำคัญ ร่างกายก็จะเกิดปัญหามากมายตามมา และจะไม่สามารถดำรงอยู่ได้ สารในเห็ดหลินจือช่วยกระตุ้นให้ระบบเผาผลาญอาหารดีขึ้น ร่างกายจะแข็งแรงขึ้น เพราะได้รับพลังงานและสารอาหารที่จำเป็นสำหรับร่างกาย ส่วนลำตัวได้แก่ ระบบโครงกระดูก ข้อ สารเห็ดหลินจือช่วยให้กระดูกแข็งแรง ช่วยจับแคลเซียมให้ร่างกาย ทำให้กระดูกมีความแข็งแรงขึ้น และช่วยลดกรดยูริกตามข้อต่างๆ ระบบกล้ามเนื้อ เห็ดหลินจือช่วยบรรเทาอาการอักเสบ หรืออาการปวดกล้ามเนื้อตามที่ต่างๆ ระบบห่อหุ้มร่างกายได้แก่ ผิวหนัง ผม ขน เห็ดหลินจือทำให้เลือดลมเดินดี ดังนั้นผิวหนังจะมีเลือด มีออกซิเจนไปเลี้ยงตามเซลล์ต่างๆของร่างกาย ทำให้ไม่เหี่ยวย่น และจะมีผิวขาวขึ้น ถ้ามีอาการผมร่วง อาการผมร่วงจะหยุดไป และมีผมขึ้นมาใหม่อีกด้วย ระบบสืบพันธุ์ เช่น รังไข่ มดลูก ต่อมลูกหมาก เห็ดหลินจือจะช่วยให้เซลล์ต่างๆในอวัยวะเหล่านี้ทำงานเป็นปกติ ระบบขับถ่าย เห็ดหลินจือมีเส้นใยสูง ช่วยในการขับถ่ายดี ช่วยล้างพิษในลำไส้ ช่วยให้ตับไตแข็งแรง ทำงานเป็นปกติ ระบบที่มองไม่เห็นได้แก่ ระบบภูมิต้านทาน เห็ดหลินจือช่วยรักษาอาการภูมิแพ้ต่างๆ ลดการเกิดมะเร็ง รักษาเบาหวาน โรค เอส แอล อี โรคสะเก็ดเงิน ระบบหลอดเลือด เห็ดหลินจือช่วยป้องกันเส้นเลือดตีบตัน ซึ่งทำให้เกิดโรคต่างๆได้ เช่น ความดันโลหิตสูง ไมเกรน เส้นเลือดในสมองตีบ อัมพฤกษ์ อัมพาต โรคหัวใจ ไตพิการ เซลล์ตับเสีย ผิวพรรณเหี่ยวย่น ระบบต่อมไร้ท่อ เช่น ต่อมไทรอยด์ และต่อมใต้สมอง ที่ช่วยในการเติบโตของเด็ก และช่วยฟื้นฟูความเป็นหนุ่มสาว สารเห็ดหลินจือจะช่วยให้ต่อมไร้ท่อเหล่านี้ทำงานเป็นปกติ เกิดความสมดุล และป้องกันไม่ให้ทำงานบกพร่อง ซึ่งจากงานวิจัยต่างๆ เกี่ยวกับเห็ดหลินจือของนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลก ได้ระบุไว้ว่า โรคต่างๆที่เห็ดหลินจือสามารถรักษาและบำบัดได้มีมากมายดังนี้ คือ โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคผิวหนัง โรคตับอักเสบ โรคไขมันในเลือดสูง โรคภูมิแพ้ โรคไซนัส โรคหัวใจ โรคมะเร็งต่างๆ โรคซีด เลือดน้อย โรคสะเก็ดเงิน โรคหอบหืด โรคริดสีดวงทวาร ปัญหาวัยทอง โรคนอนไม่หลับ โรคประสาทอ่อนๆ โรคปอดอักเสบ โรคต่อมลูกหมากโต โรคนิ้วล็อก ทำให้ประจำเดือนมาปกติ โรคเครียด ภาวะกรดไหลย้อน นอกจากนี้แล้ว เห็ดหลินจือยังทำให้ตับไตทำงานเป็นปกติ ทำให้เลือดที่ไปเลี้ยงเซลล์สมองทำงานได้ดี กำจัดโลหะหนักในหลอดเลือด ปรับปรุงประสิทธิภาพลำไส้และกระเพาะอาหาร ป้องกันการแก่ชรา บำรุงผิวหน้า ช่วยให้ผิวพรรณดี ช่วยหยุดปัญหาผมร่วง ทำให้ผมดกดำขึ้น ทำให้ต่อมไทรอยด์ทำงานเป็นปกติ ช่วยขจัดฝ้ากระ รักษาสิวที่หน้า สิวที่หลัง และสิวเสี้ยนที่จมูก